สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วน ฮอตเดียวหงแดงบ้าเลือดแล้วนะครับเตรียมทุ่มหนึ่งร้อยล้านยูโรล่าบาโคล่าหลังโดนซิตี้ปาดหน้าดิวเซเมนโย ว้ายเอาเงินมาได้ใส่เยก ลิเวอร์พูลไม่ยอมเสียเวลาเศร้านะครับหลังพลาดตัวอองตวนเซเมนโยให้กับคู่ปรับตัวฉกาจอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ล่าสุดมีรายงานว่าหงแดงเตรียมเปิดโหมดคลั่งยื่นข้อเสนอสติสโมสรเพื่อหนึ่งตัวแบสลีย์บาโคล่าปีความเร็วสูงจากเปเชมาเขย่าพรีเมียร์ลีก Here we go ซิตี้ปิดดิวปาดหน้าสี่ยักษ์ใหญ่ ควันหลงหลังจากเมื่อค่ำคืนวันอังคารนะครับฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันคำรบ Here we go ว่าแมนซิตี้บรรลุข้อตกลงคว้าเซเมนโยเรียบร้อยแล้วโดยนักเตะปฏิเสธสี่บิ๊กทีมรวมถึงลิเวอร์พูลเพื่อมุ่งหน้าสู่เอติฮัดสเตเดียม ทิ้งให้ริชาร์ดฮิวผอ.กีฬาหงแดงต้องรีบกางแผนสำรองทันที ทาร์เก็ตบาโคล่าทายาทซาร่าคนต่อไปเมื่อเป้าหมายรายแรกหลุดมือลิเวอร์พูลจึงเบนเป้าไปที่แบสลีย์บาโคล่าดาวโจรในวัย ยี่สิบสาม ปีของปารีสแซงต์แชร์แมงโดยโลอิกตานซี่จากเลกิประบุว่าบิ๊กเดียวที่โลกต้องจับตาในซัมเมอร์นี้ ทำไมดีลนี้ถึงมีโอกาสเกิดขึ้นโอกาสที่จำกัดแม้ฟอร์มจะจัดจ้านยิงห้าประตูกับสามแอสซิสต์แต่เขายังไม่ใช่ตัวเลือกหลักในระบบของเอนริเก ทางตันในปารีสเปเจกำลังล่ากองหน้าใหม่ทำให้พื้นที่ของบาคาร่าถูกบีบจนเจ้าตัวเริ่มมองหาทางออก สงครามหนึ่งร้อยล้านยูโรหงปืนผีเปิดศึกสามเศร้า ค่าตัวของบาคาร่าถูกประเมินไว้สูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือราวแปดสิบเจ็ดล้านปอนด์โดยมีอาร์เซนอลที่พร้อมปัดหน้าและแมนยูที่หวังส่งมาคัสแรชฟอร์ดเป็นส่วนหนึ่งในดีลสลับตัว คลื่นใต้น้ำที่แอนฟิลด์เก้าอี้สล็อตเริ่มสั่น ท่ามกลางความวุ่นวายในตลาดการซื้อขายนะครับสื่อสเปนประโคมข่าวว่าเกิดรอยร้าวระหว่างอาร์เนอ สล็อตและริชาร์ดฮิวเกี่ยวกับทิศทางทีมจนเริ่มมีข่าวลือหนาหูเรื่องอนาคตของกุนซือชาวดัตช์ขณะที่ทีมต้องลุ้นหนักกับการขาดหายไปของโมซาลาห์ที่รับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น จับตาดูดีลในซัมเมอร์นี้ให้ดีนะฮะบาโคล่าจะเป็นชื่อที่ร้อนแรงที่สุดในยุโรปโลอีตานซี่จากเลกิปนะครับให้ข้อมูลมา เอเรียตการันตีเอ็นคูโมฮาคือเพชรเม็ดงามดวงใหม่ที่จะสั่นสะเทือนแอนฟิลด์ ที่ลิเวอร์พูลนะครับแม้สถานการณ์ส่วนตัวจะยังไม่แน่นอนสำหรับเอเลียตแต่เจ้าจุกฮาวิเอเลียตแข้งพรสวรรค์สูงของหงแดงลิเวอร์พูลถึงกับเก็บอาการตื่นเต้นไว้ไม่อยู่หลังออกมาเปิดใจถึงดาวรุ่งรุ่นน้องที่เขามองว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของสโมสรนั่นก็คือลิโอเอ็นกูโมฮา Next Gen Baller เพดานบินที่ไร้ขีดจำกัดท่ามกลางกระแสข่าวอนาคตที่คลุมเครือของตัวเอเลียตเองหลังถูกปล่อยเล่นแบบยืมตัวกับแอสตันวิลล่า แต่เขายังคงจับตาดูคลื่นลูกใหม่ในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเอ็นกูมาฮาเจ้าหนูในวัย สิบเจ็ด ปีที่เอเลียตยกย่องผ่านเพื่อเดเร็กซ็อกเกอร์ว่าเป็นนักเตะที่มีคลาสบอลเหนือระดับ ลิโอเอ็นกูมาฮาคือของจริงเอเลียตกล่าวด้วยความทึ่งจากที่ผมเห็นเขาในสนามซ้อมผมหวังเหลือเกินว่าเขาจะทะยานไปสู่จุดสูงสุดอย่างที่พวกเราคาดหวังไว้ถ้าเขารักษาวินัยได้เพดานความสามารถของเด็กคนนี้คือไร้ขีดจำกัดผมตื่นเต้นมากที่จะรอดูเขาสร้างประวัติศาสตร์ วิเคราะห์เจาะลึกบทเรียนจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องแม้ทั้งคู่จะมีสไตล์การเล่นที่แพรวๆเหมือนกันแต่เส้นทางอาชีพกลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเอเลียตในวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังเผชิญบทเรียนอันล้ำค่าจากความกดดันและการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงส่วนไลโอเอ็นกูมาฮาในวัย สิบเจ็ด ปีเพชรแท้ที่รอการเจียระไนซึ่งเอเลียตพร้อมจะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเพื่อไม่ให้รุ่นน้องต้องก้าวพลาดในเส้นทางที่เขาเคยผ่านมาบทสรุปประเด็นสำคัญ หนึ่ง คำชมระดับ ห้า ดาวเอเลียตเชื่อมั่นว่าเอ็นกูมาฮาคืออนาคตเบอร์หนึ่งของทีม สอง วินัยคือหัวใจรุ่นพี่เตือนชัดพรสวรรค์ต้องมาคู่กับวินัยนอกสนามถึงจะไปถึงระดับโลก และ สาม อนาคตที่ซับซ้อนหากเอเลียตคัมแบ็กแอนฟิลด์เราอาจได้เห็นการประสานงานของสองอัจฉริยะต่างวัยในเร็วๆนี้นะฮะ เฮ้ยบ่ได้เห็นดอกบักสล็อตมันยังบ่ส่งลงอยู่พี่น้องเอ่ย ด่วนไม่ไปไหนสื่ออิตาลีเผยลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วนะครับเรื่องอนาคตเคียซ่า ตูโต้สปอร์ตนะครับสื่อในอิตาลีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลไม่มีความต้องการที่จะปล่อยฟาเดริโกเคียซ่าดาวรุกชาวอิตาลีออกจากทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวต่อเนื่องว่าฟาเดริโกเคียซ่าได้รับความสนใจจากนาโปลีและยูเวนตุสสองทีมดังจากศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีที่อยากได้ตัวเขาไปเสริมแนวรุกด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล อย่างไรก็ตามล่าสุดทางสื่อในอิตาลีรายงานว่าทางลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงกลางฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือขายขาดก็ตามโดยระบุว่านักเตะรายนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนของทีมในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเขาจะยังไม่ได้รับโอกาสจากอาร์เนอ สล็อตมากนักก็ตาม สำหรับฟาเดริโกเกียซ่าย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด และทำให้เวลานี้เขายังเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีก สอง ปีครึ่งนะฮะ ใส่สามแต้มรอได้เลยเมอร์สันฟันธงอาร์เซนอลทุบลิเวอร์พูลสบายๆปืนหักปีกหงส์พอเมอร์สันเชื่อว่าอาร์เซนอลจะคว้าชัยเหนือลิเวอร์พูลได้แบบไม่เหนื่อยมากนักโดยบอกว่าหงแดงถ้าชนะเกมนี้มันจะทำให้ตนแปลกใจกว่าการที่วูฟหรือลีดได้สามแต้มด้วยซ้ำดูถูกพวกกูเพิด พอเมอร์สันนะครับอดีตดาวเตะคนดังของไอ้ปืนยาวอาร์เซนอลแสดงความเชื่อที่ว่าไอ้ปืนยาวจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้แบบไม่ยากเย็นสำหรับการเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคมนี้ ก็ถือว่าเป็นการเจอกันในนัดที่สองของคู่นี้ในฤดูกาลสองพันห้าร้อยหกหลังจากในยกแรกลิเวอร์พูลชนะไปก่อน หนึ่งศูนย์ ที่แอนฟิลด์แต่ฟอร์มในพักหลังของทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างมากจนปัจจุบันในปืนใหญ่เป็นจ่าฝูงในสภาพที่ทิ้งห่างหงแดงซึ่งอยู่ในอันดับที่สี่มากถึงสิบสี่คะแนน เมอร์สันกล่าวว่าถ้าคุณคืออาร์เซนอลแล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเจอกับลิเวอร์พูลแล้วถ้าเกิดอาร์เซนอลเอาชนะที่เอมิเรตส์ได้มันก็จะทำให้ลิเวอร์พูลหลุดจากการมีลุ้นแชมป์ทันที ตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลมันมีบางอย่างไม่ถูกต้องและผมมองไม่เห็นภาพเลยว่าพวกเขาจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับออกไปจากที่นี่ได้ยังไงมันอาจจะฟังดูแปลกๆนะแต่ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลบุกมาชนะอาร์เซนอลเนี่ยนะมันจะทำให้ผมต้องช็อกกว่าการที่วูฟหรือลีดจะชนะเกมนอกบ้านของพวกเขาในสัปดาห์นี้ด้วยซ้ำหมายถึงวูฟไปเยือนเอเวอร์ตันส่วนลีดต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิล อดีตนักเตะชาวอังกฤษบอกด้วยว่าขุมกำลังชุดนี้ของอาร์เซนอลแกร่งมากๆจนแค่ทีมสำรองยังเหนือกว่าคู่แข่งเกือบทั้งลีกแค่ทีมชุด บี ของอาร์เซนอลก็สามารถสร้างปัญหากับทีมลีกนี้ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนทีมทั้งหมดแล้วขุมกำลังของพวกเขาแข็งแกร่งถึงขั้นนั้นเลย เฮ้ยดูถูกกูพวกกูโพดเดี๋ยวพอกันโลดพี่น้องนี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่เจ็ดมกราคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ